เราจะมาพูดถึงเรื่องคำสั่งมอบอำนาจก่อนนะคะ ในการเรื่องของคำสั่งมอบอำนาจของเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 2 คำสั่ง คำสั่งที่ 1 คือคำสั่งกระทรวงสาธารณสุขที่ 686/2559 ลงวันที่ 18 เมษายน 2559 นะคะ ในคำสั่งแรกเนี่ยเป็นคำสั่งที่มอบอำนาจให้ข้าราชการดำเนินการเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงานกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งจดทะเบียนแล้วนะคะ ในคำสั่งดังกล่าวเนี่ยเราก็มอบอำนาจให้กับหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงาน3ระดับก็คือท่านอธิบดีนะคะ แล้วก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด แล้วก็ผู้อำนวยการสถาบันพระบรมราชชนกนะคะ ในการที่จะดูแลในเรื่องดังต่อไปนี้คือ ควบคุมให้มีการจ่ายเงินสะสม และเงินสมทบเข้ากองทุนนะคะ รวมทั้งแจ้งรายละเอียดข้อมูล และนำส่งเงินสะสม และเงินสมทบเข้ากองทุน และเงินเพิ่มถ้ามี กรณีเงินเพิ่มอันนี้คืออะไร คือกรณีที่อย่างเช่นว่าเงินที่เราจ่ายในเดือนนั้นน่ะยังขาดอยู่ เนื่องจากมีการเพิ่มค่าจ้างหรือมีอะไรเกิดขึ้น แล้วเราจ่ายไม่ทันในเดือนนั้น ก็คือจะจ่ายในเดือนถัดไป ก็จะมีเรื่องของเงินเพิ่มเกิดขึ้น ในส่วนนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านทั้งสองท่านที่จะต้องเป็นคนควบคุมให้มีการจ่ายอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะค่ะ และในการที่เรามอบอำนาจนี้ก็มอบอำนาจเฉพาะ งานในหน่วยงานที่ท่านรับผิดชอบ อย่างเช่น อธิบดีก็ของแต่ละกรมนะคะ ของท่านนายแพทย์สาธารณสุขก็ของเจ้าหน้าที่พนักงานกระทรวงสาธารณสุขในจังหวัดนั้นๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลชุมชน หรือสถานีอนามัยก็เช่นเดียวกันนะคะ ท่านก็ต้องดูแลทั้งหมดค่ะ เช่นเดียวกับผู้อำนวยการสปช.ก็คือวิทยาลัยทั่วประเทศนะคะ อันนี้เป็นคำสั่งที่1นะคะ ต่อไปจะเป็นคำสั่งที่2ค่ะนะคะ เป็นคำสั่งกระทรวงสาธารณสุขที่ 687 นะคะ ลงวันที่ 18 เมษายน 59 เช่นเดียวกับคำสั่งต้นนะคะ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องมอบหมายให้ข้าราชการดำเนินการเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงานกระทรวงสาธารณสุข โดยมอบ 3 ท่านเช่นเดียวกัน ก็คือท่านอธิบดี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด แล้วก็ผู้อำนวยการสถาบันพระบรมราชชนกนะคะ เรื่องนี้มอบอะไรบ้างนะคะข้อที่ 1 ก็คือ รับสมัครสมาชิกกองทุน และอนุมัติการเป็นสมาชิกกองทุนนะคะ ต่อจากนั้นเมื่ออนุมัติสมาชิกกองทุนแล้ว ถ้าเกิดสมาชิกประสงค์ที่จะลาออก ท่านก็มีอำนาจในการที่อนุมัติให้สมาชิกลาออกจากกองทุนด้วยนะคะ ถ้าลาออกแล้วก็จะมีผลประโยชน์เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงินสะสมเงินสมทบนะคะ ในเรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านอีกเช่นกัน ที่ต้องมีการแจ้งการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิก รวมถึงนำส่งข้อมูลเอกสารต่างๆ เพื่อประกอบการที่จะเบิกจ่ายเกี่ยวกับเงินของกองทุนที่ท่านจะได้รับในให้ธกส.ได้รับต่อไปนะคะ แล้วก็รับรายงานเรื่องต่างๆ จากกองทุน รวมทั้งเรื่องอื่นๆ และอีกข้อหนึ่งที่มอบในเรื่องนี้ก็คือ มอบหมายให้กับ ท่านทั้ง3ท่านนะคะ ในเรื่องของการที่จะลงนามอนุมัติแทนคณะกรรมการ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่อนุมัติครั้งแรกของสมาชิกทั้งหมด 40,000 กว่าคนนะคะ ก็ให้ท่านทั้ง3ท่านเนี่ยเป็นคนเซ็นลงนามแทนในส่วนนี้ค่ะ ทั้งหมดคำสั่งมอบอำนาจก็จะมีแค่นี้แหละค่ะ ในเรื่องของคำสั่งมอบอำนาจนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ให้ติดต่อที่กลุ่มงานพนักงานกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 025902081-2 ค่ะนะคะแต่ประจำมีเจ้าหน้าที่ประจำเขตอยู่แล้วนะคะค่ะ